ไม่มีใครกดให้กูเลยมั้ง
มันไม่มีใครเลือกอยู่แล้วมึง
มี
โอ้โห
ตอนนั้นมีคนเลือกกันทั้งสี่ห้าครั้ง แย่งกันจะตายห่า
เนี่ยลิงอีกแล้วเนี่ย
ลิงอีกแล้วน่าเบื่อว่ะ
ลิงกับเทลด้วย
แล้วคือเขาไม่มีตัวมันไกลๆไงแคดดี้อ่ะคือไม่ใช่ไม่อยากเล่นนะอยากเล่นนะเว้ยแต่มันไม่มีตัวอื่น บัญชีเนี้ยเดี๋ยวเรากูไปเปลี่ยนบัญชีหน้าก่อน
อย่า
ไอ้ยบัญชีหน้าอยู่แพทปะวะขึ้นอะไรยังวะ
กูจะรู้ไหมเนี่ย เปิดใหม่ เปิดใหม่ด้วยนะอีนุกมันคลิปที่แล้วไม่ค่อยไม่ได้ยินเสียงมึงเลย หรือว่ากูต้องเปิดทีมเล็กวะ
เยนาเหรอ
อีนาง
แต่เมื่อกี้มันเล่นตัวอะไรนะเมื่อกี้อีคนข้างล่างเล่นตัวอะไรนะที่มันเล่นออฟ
มา
แต่เหมือนเล่น
ไม่มึงกูเปิดไมค์ในเกมไว้พวกมึงก็ไปเปิดลำโพงไว้ด้วยเปิดลำโพงใน
เล่นเว เหมือนเล่นเวเลสไม่ค่อยเก่งอะ
เออกูเปิดลำโพงไปแล้วกูเปิดลำโพงไปแล้ว
เกมอ่ะ
เขาไม่รักกูก็ยอมตาบอดต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมกูว่ามึงมากกว่ามั้ง
ตอนนี้กูว่าเราไปเวทป่าดีกว่า
ไม่ไม่ใช่ความคิดที่ดีไม่ใช่ความคิดที่ดี
ลิงตา
การเวทไม่ใช่ความคิดที่ดี
ไปกันนะ
มึงเอาเลนมึงให้รอดก่อนก่อนไปเวทเขาอะ
มาเร็ว
ไม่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 มึงมึงอยากมึงอยากคิดอย่างนั้นใช่ไหมมึงถอยออกมาเดี๋ยวนี้
อุ๊ยอีมีนะอยู่ว่ะ ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนไม่เอาเอา
มึง มึงถอยมาเลยมันมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะตอน
มี
ไป
มีนาอยู่มีนาอยู่เอาไม่ได้
มีหน้าเลนกลางมีหน้าเลนกลางเหรอ
เดี๋ยวนะแครี่สองตัวเหรอ เอามันเอามันมึงไหวปะเนี่ยไม่ไหวถอยก่อน
ถอยสี่ควาย
อะไรวะถอยมาแล้วแล้ว
โอ้ย
ถอยมา
ไปเจอตัวที่
โอ้โหเรือน่าค่ามาก
ไปเจอตัวที่เน้นระยะขนาดนั้นมึงสู้ได้กูก็ปฏิหะกูก็ประทับใจเลยไอ้แบงค์เอ้ย
อ๋ออยู่บนสอง
เสียดายเนาะไม่ได้เอามิก้ามา
ไปอยู่ล่างสอง
ไปจ้า อีแบงค์เข้าเลย
อืม
สโลมันดิ
สโลกูสโลไปแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วมึงเอา
เนี่ยเอา เออกูยอมให้มึงลาเพราะว่าเมื่อกี้กูเอาไม่ได้
อืม ไปไหนแล้ว
อืมมันไม่มี
คุย
<laughs>
มันด่ามึงอ่ะมึงอย่าไปยอมเราก็
มันไม่มีนี่มันไม่มีมิด
ปากนางพญาโน
มันไม่
ไม่มีเมจเหรอ
หนึ่งเหมือนกัน
ไม่ออกไป
เฮ้ย แสดงว่าจริงๆเขาน่าจะให้ทิวลี่กลางนะ <laughs>
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวนะเห็นมีสองมานะ
ลิงมาถอยมา
เฮ้ยหลังมายังไงก็
อีเทลมาเลนกลางแล้วนะ
อาจารย์
น่าจะมีนาน่าจะไปบน
นี่ไง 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 กระจอกแค่นี้มาเล่นกับกู เมื่อกี้แค่ประมาทไปหน่อยแค่นั้นแหละ
ทุยมึงไปเจอ carry สองตัวแล้วตัวระยะไกลทั้งนั้น มึงสู้ได้นี่กูก็แทบจะกราบตีมึงแล้วค่ะ
ระวังในอีตีลี่เนี่ย
มังกรมังกรมึงเปิดมังกรสิแบงค์
มังกร
ไม่กูจะเอา มีนะมาแล้ว
มังกร
เฮ้ยเอาเลย
เออมึงเล่นลอเรียวได้
อีแบงค์มันไปไหนวะ
ถ้ามึงเล่นลอเรียวได้อย่างเงี้ย
แล้วทำไม
กลางกลาง
ชนะแน่
ตันมีตัวโอ๊ยแทนที่จะได้สองตัว ไม่เอาไม่เอาแล้วนะ
นี่ไงมาแล้ว
เอาไม่เอากูบอกว่าไม่เอา
เหี้ยเอ้ย
เด
อ่ะตีมังกร
อีแบงค์มึงดูท่าวาร์ปกูค่ะ นี้ค่ะ
จะให้กูแคปให้ดูไหมว่ากูเห็นอะไร
ดูท่าวาร์ปกูค่ะ
แคปแล้ว
ยา
กู
โยก
กูจะวาร์ปก็ไม่ได้วาร์ปเฮ้ยอีแบงค์มึงเห็นไหมนะมีหน้า
อีเทลิน
เกมถอยเกมปล่อยมัน
เออ มึงเอาก่อนเลย เดี๋ยวกูตีมังกรก่อน
นี่นะอีทีลิ
<laughs>
โอ้ยมังกรตีแรงชิบหาย ฟาร์มไปไหนวะอีเหี้ย
เดี๋ยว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 มึงมึงจัดการบนสิเดี๋ยวกูไปช่วยอ้าวตายห่ายีหน้ากูยืนค้างซะแล้ว
เรียบร้อยสรุปกูอยู่ปาจีนผู้ที่เน็ตค้างกีหน้าไปก่อนละกู
เดี๋ยวกูไปช่วยเลนล่างก่อนเลนบนน่าจะไหวแหละ
เพราะว่าซีรีส์น่าจะแค้น ไม่แน่นะ
เป็นคนแบบนี้ด้วยนะ
แต่เทลมันเก่งอยู่นะ ยังไม่ตายเลย
จบจบหมูจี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 ตีป้อมเร็วตีป้อมตีป้อม
เดี๋ยวนะ
นี่ไงอ่ะเก่งแค่ไหนก็ไม่เท่ากับกูหรอก
เออเออ เฮ้ย
จำเอาไว้
เฮียมาก
เงา
ลูกโป่งเอ๋ย
ยีหน้า
ไอ้เหี้ยก็เป้ามาตีกู
อะไรวะ
อีชีฟสันดาแล้วมาอีทีลิอยู่ข้างบนมาข้างอยู่ทางล่างอ่ะ
ลิงมา เดี๋ยวยังยังยังเดี๋ยวจะถอยก่อน
ฉันบอกแล้วคนไม่สวยเนี่ยเขาก็อยู่ส่วนในที่ของคนไม่สวยคือฉัน
นะแบบไม่รู้
ฉันมันคนสวยไงดูด้วยนะคะเดี๋ยวรอบนี้กูจะต้องทำ
ได้แล้วได้ป้อมมา
challenge แบบไม่ตายเลยสักตัวซึ่งกูจะทำได้ไหม
ขึ้นไปหมดเลย
อุ้ยถอยมา
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
โอเคมากูฝากเกียร์คลิปด้วย
นี่ไง ถอยมา
อีแบงค์มึงดันป้อมสิมึงดันป้อมกูไปช่วย
อุ้ย
กลางกลาง
มึงแล้วเนี่ย
นี่มัน
อีเทลิ
นี่มันสองลุมสามชัดๆบุญทวีเอ๋ย
อีแบงค์มึง stun สิมึง stun ดิมึง stun เอา
โอ้โหแย่งกูกันหมดเลยไอ้เหี้ยข้างหลังกูจะไม่ช่วยไอ้สัตว์
ลบ มึงต้องช่วยค่ะไม่ช่วยนี่กูจะด่าหัวมึง
ใครโดนตรงกลางอ่ะน่าสงสารจัง
เอาเหี้ยเอาเลนกลางชิบหายแล้วไง เอาไปไปไป
มันไม่เอาไม่เอามันเต้น
อีนุกเนี่ยมันก็ชอบไปสรรหาเอาผู้หญิงมาให้แบกนะ
นะส่งเลย
มึงฟังยังไงผู้หญิงอีแบง
ไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนผู้ชายไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเพื่อน
<laughs>
จะกลับเลยด้วย
มึงยิงไอ้แบงก่อน
ไอ้เหี้ยเปิดลำโพงสักนิดมึงจะรู้
ไอ้แบงมึงยิงมึงมา ไอ้แบงมึงมาเล่น
ไอ้เหี้ย
มึงไป
ลำไป ได้เดียว
อีแบง
อะไรนะมึงว่าอะไรนะไม่ได้ยิน
อี ไม่ต้องรู้เลย
เฮ้ยลิงมันถ่ายตัวได้ไงวะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลืมแม่งลืม
เฮ้ยมาหลอดเดี๋ยวมันโดดมาถอยก่อนมันเยอะมันสามตัวแล้ว
มึงเลือดเต็มอีมึงเลือดเต็มอีควายมึงยังจะกลัวอีกเหรอ
ให้นุกจัดการ
กูมาแล้วเนี่ยมึงสมึงสตันที่มึงสตัน
นี่ล่ะ มันจะโดดแล้วเนี่ย
มึงสตันเร็วมึงสตัน
เดี๋ยวดิกูเพิ่งใช้ไปมึงใจเย็นๆดิเหี้ย
มึงไปล่อเทลออกมามึงไปล่อเทลออกมาเร็ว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 กูเมียนตี้พร้อมแล้วตอนนี้กูพร้อมรำ
กูว่า กูว่ามาหลอดมัน
จบ
จะโดดเดี๋ยวเรามีนะเรามีนะ ไอ้ตุ้มไปล่อมาดิ ยั่วยุยั่วยุดิยั่วยุ
มึงมึงก็ต้องไปล่อมึงเป็นแขก
เอามาหลอดเอามาหลอดเลยเอามาหลอดเลย
เฮ้ย
อุ๊ยลิง
ลิอีแบ๊กอีแบ๊ก เดี๋ยวมึงก็แข่งเข้าไป
ที่จะ เต้น
มึงก็แข่งเข้าไปนะ
ที่แข็ง
ปิดโทรศัพท์มันก็ปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายห้าตายห้าเล่นเล่นกลางกูกลางกู
เฮ้ยมึงเมื่อกี้กูเห็นลิงกูแข็งก่อนเลยไอ้เหี้ย
อีแบ๊กเข้า เฮ้ยอีแบ๊กเข้าลุกเข้าลุกเข้าเออนั่นแหละ ดัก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 ไอ้นุกดักเลยนุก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 
ตายแน่มึง
เฮ้ยเคลี่มึงไปล่างแล้ว
โดดมาเนี้ย
อีแบงค์ดันบนไป
เออคือมึงไม่บอกกูก็ดันอยู่แล้ว
เออดันไปเลยอีเหี้ย
เอาไหมล่ะ
แม่งเอ้ย
ลิงก็ลิงเหอะ
เร็ว
ถอยก่อนตั้งป้อมมันอีกใจก่อน
ลิงยืนแข็งให้มึงเลย เออ
เว้นไว้ให้พวกมันบ้างเดี๋ยวพวกมันจะไม่เกิด
ๆอืมอีควายมึงไม่ดูเลยเนาะ
เหี้ยไอ้สัตว์เนี่ยแต่ละตัว
ลิงมาอีกแล้วระวังนะถอยก่อนถอยก่อนเยอะ
นะ
เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ถอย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 เยอะเยอะ
เหนื่อยชิบหาย
กูหมายถึงให้มึงอะถอย
อีแบงค์มึงเปิดมังกรเลยมึงเปิดมังกรเลยอีกเจ็ดวิ
เออ เอ้ยแป๊บนึงดิกูตีนกก่อนเดี๋ยวจะให้ดูปะ
เปิดเร็วๆเธอนะโอ้โหยังจะห่วงนกอีก
เดี๋ยวดิมึงก็ต้องให้มันไปดูในป่าบอกว่าว่าลิงมาหรือเปล่าเกิดตีไปลิงมาทำ
โอ้มันไม่มาหรอก กูโซนอยู่ ลิงอยู่นู่นน่ะ
โซนหา
ลิงอยู่ตั้งนู้นมึงอยากจะกลัวอีกเนาะ
นะ เดี๋ยวหนูปิดให้เดี๋ยวหนูปิดให้ ได้จ้ะได้แป๊บนึง
เอ้า
เกมโตมอ
ตีก่อนไป
ลิงลิงลิงอยู่กูลิงอยู่
ไม่ แบบนี้
อีแม่อีแม่กูตายเลย
โดนโดนมันปั้นหัวแตกกับเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย ดัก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 
น้องกู
ดักเลยจะได้ดันป้อมสักทีเฮ้ยยีน่ากูไปแล้วยีน่ากูไปแล้ว
เต็มเต็ม ไหวไหมนะ
ไม่น่าจะไหว
ก็น่ะกูถึง
อืม
กูถึงได้บอกไงว่าชอบเข้าไปคนเดียวไม่รู้เป็นอะไร
โดนไป มันมันกระโดดไปแล้วมันช็อก
โอ้ย
เดียวพูดฟรีอ่ะ
เทลยิงฟรีจัดจัด
อีเหี้ยมเย็นดีไปป้า
อีแม่
อีแล้ว
ไม่มึงแต่ว่ามันก็แบบ
อย่างน้อยคลิปเนี้ยก็มีคลิปได้อีแบงค์แหละ
มันก็เข้าไปแล้วแบบมันก็ไม่รอใครอย่างเงี้ยมึงก็ดูทีมดี
ได้อาจจะได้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 
กูก็ไม่ได้จะบอกว่ากูเก่งนะเว้ยแต่ว่า
เฮ้ย
มึงจะตัดมึงจะตัด
ทุบหัวกูวะ
กูไม่สตันหรอกกูซัดตูมเดียวเลยจบเลย
ไอ้ ถามให้ใครทุ่ม
เหี้ยหัวกู
กูว่านะเอา dark กันดีกว่า กูว่าเราต้อง
ทางเลย
เราต้องเข้มสักรอบหนึ่งเลยอีเหี้ยเอ้ยเดี๋ยวจะแพ้
กูตีอยู่เนี่ยไม่มีใครมาตีเป็นเพื่อนกูสักที
กูมาแล้วเนี่ยโอ้โห
ได้เลยได้อยู่
ถ้ามาหลอดโดดมาอ๋อมาหลอดตายอยู่
มาเราตัด
ตุ้มไฟกับมันไปก่อนเดี๋ยวแบงก์กับอีมอสจะช่วยกันตี
ปล่อยเลนกลางเลยแบงค์
เอา
ปล่อยเลนกลางเลย
เออกูปล่อยอยู่มึงใจเย็น สู้กูไม่ได้หรอก
เฮ้ยใครเข้าไปวะนะ เฮ้ยเดี๋ยวลิงมาลิงมาไอ้แบงค์
เออกูหนีอยู่อีห่า โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ติเลย
เดี๋ยวแบงค์อยู่ อ่ะเหี้ยใครไปไหนวะ
เอาเทลก่อนเอาเทลก่อนเอาเทล
กูเนี่ยกูจะกู
เอา เออ
กูลำอยู่เนี่ยมึงไม่เห็นหรือไง
ตันกลางไม่เมื่อกี้กูนึก
โดนที่อะไรอยู่วะเนี่ย
มาหลอด
เที่ยว เลือดน้อย
กูก็รำจนไม่รู้กูจะรำยังไงแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย
อืม
เหนื่อยชิบหายเกมนี้อะไรเนี่ย
ไม่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเยนาไม่ค่อยเข้าไปคนเดียวเงี้ยรอจังหวะแบบ
มันออกเสียงว่ายีน่า
จะไม่ได้กลับมาเลย
เออนั่นแหละ
ลิงจะมาแล้วนะ
ถอยก่อน
กูว่า
ถอยก่อน
เดี๋ยวพักไป
เออกูว่าถอยดีที่สุด
เดี๋ยวเปรียบ ถอยก่อน
ถอยถอยถอย
เดี๋ยวพลาด มึงอย่าลืมอีมอสว่ามึงอยู่กับยีน่าแล้วก็ไอ้ตุ้มไอ้ตุ้มมันไม่เท่าไหร่แต่ยีน่าหนักสุดเลยแล้วตัว damage อีนกกับกูก็ไม่อยู่
ใช่มันแครี่เราโง่พี่
ไอ้นกมึงใช้ buff ฟ้าเปล่า
ใช้สิไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้นกมันบอกใช้เปล่าวะกูไม่ได้ยินมัน
จริงๆมันควรจะต้องให้กูด้วยซ้ำบัฟฟ้าเนี่ย กูล้ำอยู่คนเดียวเลย
มึงไม่ต้องใช้หรอก อ่าไหนบอกไม่ใช้ก็พูดส่ง
กู มันบอกใช้อีควาย
ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกรมังกร
เข้าไปเลย โอ้โหโซนดีชิบหาย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เล
ได้ไหมถอย
เฮ้ยสวยดิ
ิศ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอาอีก
อีนุกเอามัน
เดี๋ยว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 กูหาเขาเขาตัวบางก่อน โอ้ไม่มีเลย
อย่างนี้
อีมอสเอาให้ได้นะมึงกูยอมสละ
กูจะพยายามแล้วกัน
ได้อยู่แล้วแหละเอามัน
ไอ้ผีเหี้ยนี่ก็เดินโคตรช้า
สู้มึงไม่ได้หรอก
คาเลยเนี่ย
เอามัน
เอาอีกไอ้นกเอาเลย เลิศ
เอาจริงๆนะคลิปเนี้ยอีมอสสวยอยู่คนเดียว
ไม่ค่ะมันมันคลิปกูไงมันคลิปลงช่องกูกูก็ต้องสวยสิมึงนี่คลิปเตี่ยวเซียนกูก็หาโชว์โง่ไปแล้วทีนึงมึงยังจะให้กูโชว์โง่รอเรียกอีกเหรอ
นี่อะไรเนี่ย นะ จบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึง
แล้วมึงมาช่วยกูจบแล้ว
แต่ว่ามึงได้เตี๋ยวเสียมึงได้ที่โหลเลยนะ
ลำมาลำมาเราเร็วลำมา
ถ้าตอนนี้มึงได้ เอ็ม วี พี มันก็รู้ค่ะ
กูได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วค่ะ กูฆ่าไปแล้วสิบเอ็ดตัวเอสซีไปได้แค่สิบเอ็ดตัวกูไม่ได้กูพูดยังไง
เดี๋ยวพี่มอสเขาไปพากย์กันทีหลัง
อันนี้นะคะดูนะคะอีแบงค์เดี๋ยวมึงดูนะคะ ดูมึงดู skin กูนะคะ มาค่ะ
อ่ะ ได้ได้พี่เดี๋ยวหนูให้ดู
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว ดูค่ะอีแบงค์มึงดูนะคะ skin กูซื้อมาแพง
เวียดนาม กูกดข้ามไปแล้วอ่ะ
อีควายงั้นมึงไปรอดูที่คลิปกูที่ช่อง Coss Moss โปรโมทช่องตัวเองละหนึ่ง
เนี่ยมึงดูมึงดูที่มึงบอกว่าให้กู warp อะไอ้ที่มึงบอกว่า แบบว่าดู warp กูอะไรเงี้ยเนี่ย
อย่าเพิ่งพูดมากอีสัตว์กูอัดคลิปอยู่กูยังไม่ได้กดเลิกอัด